สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BENELLI 502C ครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์เพียง 1,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นรถใช้มือเดียว เป็นรถทรง cruiser นะครับ ต้องบอกว่าคล้ายกับ Ducati Diavel มาก ๆ แต่ว่าราคาประหยัดสุดๆ จะสวยขนาดเลขไมล์แท้ไหม มาชมครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ 1,549.7 กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะฮะสวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ดูครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกแล้ว ฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะหัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยไม่มีรอยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะฮะแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะฮะเป็นของเดิมไม่คดไม่งอประกับ กระปุกมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งครับตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะฮะ นี่ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นชุดถังสีต้องบอกเป็นชุดถังเดิม เป็นถังเดิมนะครับ เป็นสีเดิมนะครับกุญแจครบ 2 ดอกเลยให้ดูนะครับฝาถังสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังต้องบอกว่าไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบรักยิ้มครับเบาะนั่งเบาะซ้อนดูครับตรงเหมือน Ducati Diavel เลยครับหนังไม่มีขาดไม่มีรูครับไฟด้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์เดิมครบทุกตำแหน่ง ด้านหน้าครับตัวถ้วยเรือนไมล์นะครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะครับโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้ครับสวยจริงๆครับโคมไฟสวยใสเหมือนใหม่ กระบอกโช้คคู่หน้าครับต้องบอกว่าไม่มีรอยบุบกระแทกแตกร้าวด้านหน้าครับไม่มีกระแทกแน่นอนครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดียวตัวรถนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวมาครับยางด้านหน้าครับ จาก Pirelli นะครับ Angel ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 90% นะฮะขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับ นี่ฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมครับอกล่างเดิมสวยเช่นเดียวกันไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะฮะ เฟรมเดิมสวยครับกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นนี่นะฮะ นะครับแข้งเครื่องเดิมนะครับเฟรมเดิมสวยครับดูแข้งเครื่องนะฮะเป็นสีเดิมนะครับกาดแข้งเดิมสวยนะครับพักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังครับไม่คดไม่งอครับมาดูครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ นะครับเสียงท่อเดิมก็จะเงียบๆนะครับประมาณนี้ครับ นะครับอัตราเร่งดีครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับ อัตราการตอบสนองดีเยี่ยมครับผมไม่มีสะดุดเลยครับ นี่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับมาดูครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับการดีดล้อหลังเดิมนะครับติดรถมาจากศูนย์เลยมาดูยางหน่อยครับนี่ฮะ 90% ครับยางเกือบเต็มครับ 1,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นเลยครับไฟท้ายเป็นแบบ Full LED ครับแหมสวยล้ำสมัยมากๆนะฮะ มาฮะฝั่งซ้ายครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับขาวใสเหมือนใหม่สติ๊กเกอร์ warning นี่อยู่ครบเลยนะฮะบางโซ่เดิมสวยครับไม่มีแตกร้าวนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับมาดูเฟรมรถหน่อย เฟรมเดิมสวยครับนี่ครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีบุกกระแทกไม่มีรอยเก็บงานนะฮะนี่ครับดูครับกันล้มสวยครับฝั่งซ้าย มาครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะ เอาละคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 8,865 บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก ถ้าคุณมองหานะครับ BENELLI 502C คันนี้บอกเลยว่าเพิ่งมาคันแรก แล้วสภาพสวยเหมือนใหม่เหมือนรถ สภาพเหมือนรถโชว์รูมนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ สภาพเราบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าคุณหาอยู่นะ ราคาเบาๆแบบนี้มาที่ครับ Thunderbike นนทบุรีครับเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นที่สำคัญครับ ฟรีค่าจัดเหมือนเดิมนะครับฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับ ฟรีของเหลวมาตรการกส่งมอบครับ แล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับ สวัสดีครับ